ล้างเห็ดแกงพี่น้องจ้าเก็บมาแล้วก็แกงสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้า แกงแซ่บๆพี่น้อง ผ่ากลางผ่ากลางแกงเลยพี่น้อง ไปเก็บมาใหม่ๆแกงแซ่บๆ ดอกใหม่ๆสดๆแกงแซ่บพี่น้อง พี่น้องจ้า อ่อนอ้วนรวยอยู่พี่น้อง แกงกันเลยจ้าพี่น้องจ้า สาวอีสานแกงใส่น้ำยานางเด้อพี่น้องจ้า ดอกอ่อนๆ ใส่พริกลงไปพี่น้องน้ำปลาร้าน้ำปลาชูรส แซ่บพี่น้อง แกงสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้า มาเด้อจ้ากิน แกงเห็ดผึ้งหวานกับสาวอีสาน สาวอีสานบ่มีผักอีตูพี่น้องใส่แต่ต้นหอม กับหัวหอมแดงก็พอพี่น้องจ้าโอ้เต็มหม้อเลยพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า วันนี้สาวอีสานได้เมนู แกงเห็ดผึ้งหวานพี่น้องจ้า ไปเก็บมาเมื่อวานนี้นะจ้าเก็บมาใหม่ๆแกงกินแซ่บๆพี่น้องจ้า มาจ้าสุดแกงเห็ดกับสาวอีสานจ้าพี่น้องจ้า เก็บมาแล้วก็แกงกินแซ่บๆพี่น้อง มาจ้ากินรสพี่น้องจ้าอ้อลายยายห้างแกงฮ้อนๆข้าวเหนียวคือเก่าจ้า นะคะพี่น้อง เทใส่ถาดเลยหม้อหนึ่งเทใส่ถาดมันเลยพี่น้องจ้า นี่แจ่วบองจ้ะ แจ่วบองถ้วยหนึ่งพี่น้องจ้า กินโลดพี่น้อง แซ่บ หวานพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง เห็ดเผิงสดๆแกงฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง แจ่วบองสาวอีสาน ต้มเอาพี่น้อง สาวอีสาน แกงใส่น้ำยานางจ้ะ อืมน้ำ ดอกงามๆ แจ่วบองก็แซ่บคุยเอาเลยพี่น้อง น้ำยำนางขุ่นๆพี่น้อง แซ่บ จำน้ำพี่น้อง น้ำยำนางนัวพี่น้อง คุยปลาร้า มาแล้วจ้าพี่น้องจ้า เทื่อแรกของปีพี่น้อง ปีนี้ออกซ่าครับ ไม่ได้กินจ้ะ แห้งแล้งหลายปีเนี่ย อืม ทั้งหวานทั้งแซ่บพี่น้อง มื้อใดสาวอีสานหยุดงานจังสิเข้าป่าอีกพี่น้องจ้ะ ไปแบบฟ้าวๆจ้ะฟ้าวมาเฮ็ดงาน อืม ผดพวก สับจะบอง แซ่บพี่น้อง ผักบอสพี่น้องคุยแจ่วบองอืม แซ่บบ่ว่างซ้อนเลยพี่น้อง หมอนึงกินหมดเลยพี่น้องจ้า อืม โดนกินพี่น้องจ้า แซ่บพี่น้อง ถาดหนึ่งหมดเลยจ้ะ <laughs> แล้วจ้าพี่น้องจ้า อิ่มหลักลาพี่ลาน้องแล้วจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ